สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าวอสมให้ได้รับรู้รับทราบครับ มาดูรายชื่อ ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ อสมที่เสียชีวิตในเดือน สิงหาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ที่ทางสมาคมจะหักเงินสมาชิกช่วย ในเดือนกันยายนนี้นะครับ ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์จากฌกสอสม สี่แสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทนะครับ และมาดูรายการหักสมาชิกเดือนนี้ จะหักคนละเท่าไหร่ไปช่วยครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยครับ พอสรุปได้ดังนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากการประชุมคณะกรรมการการประชุมรับรอง หก กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับ ประชุมกรรมการสมาคมฌกส ขณะนี้นะครับ มีสมาชิก ทั้งสิ้นนะครับ ที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้ว แปดแสนหกหมื่น แปดพันสองร้อยยี่สิบหก คนนะครับ หากมีกรณีสมาชิกเสียชีวิต ทายาทจะได้รับเงิน สี่แสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท และ ในช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา มีสมาชิกเสียชีวิต ห้าร้อยเก้าสิบสอง ราย และส่งเรื่องมาขอรับเงินสงเคราะห์กับสมาคมแล้วนะครับ ทำให้ในเดือนกันยายนนี้จะต้องหักจากสมาชิกทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบหก คนนี้คนละ สองร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ หากวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ ค่าป่วยการอสมเข้า สิบห้า กันยายน เมื่อค่าป่วยการเข้าบัญชีอสมแล้วทางธกสก็จะหัก สองร้อยเก้าสิบหก บาท เมื่อทางสมาคมฌกส อสมได้รับ เงินหักแล้วนะครับ ก็จะโอนให้กับทายาทที่มีเอกสารครบถ้วน ภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายละเอียด ทายาทอสมทั้ง ห้าร้อยเก้าสิบสอง คนนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ตัวเลขมากครับ อยู่มุม จอทางด้านขวามือล่าง ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แปด สาม เก้า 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก ครับ ส่วนรายชื่ออสม ทั้ง ห้าร้อยเก้าสิบสอง รายกดดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรก และลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ในขณะที่วันที่ สิบห้า กันยายนนี้มีรายการหักแน่นอน สองร้อยเก้าสิบหก บาท ใครที่ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็หักเท่านี้แหละครับ ส่วนใครที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆมีรายการหักเพิ่มเติม นอกจากจะหัก สองร้อยเก้าสิบหก บาทแล้วนะครับ ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ใครที่ค้างจ่าย เดือนก่อนๆนะครับ ก็มี ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นี่เป็นของ มีนา เมษาพฤษภานะครับ ก็หักสองร้อยเก้าสิบหกบาทแล้วยังจะมาหักห้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาทอีกนะครับห้าสิบสตางค์หากค้างสามเดือนนี้มีนาเมษาพฤษภาหกสี่ครับส่วนใครค้าง เมษาพฤษภามิถุนาหกสี่ก็จะหักอีกหกร้อยห้าสิบหกบาท ใครค้าง พฤษภามิถุนากรกฎาก็หักหกแปดสี่บาทใครค้างมิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนซ้อน ก็ หกร้อยเก้าสิบสองบาท ขึ้นอยู่กับใครค้างเดือนไหนนะครับก็หักอีก ส่วนวันที่สิบเจ็ดก็มีรายการหักครับเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดเข้าห้าร้อยบาทใครที่ค้างเดือนกรกฎาคมก็จะหักสองร้อยสี่สิบหกบาทนะครับ ใครที่ค้างเดือนสิงหาคมยังหักไม่ได้ก็จะหักสองร้อยสิบห้าบาทใครไม่ค้างวันที่สิบเจ็ดก็รับห้าร้อยเต็มนะครับ ทั้งหมดคือรายการที่นำมาแจ้งอสม ได้รับรู้รับทราบกันต่อไปครับ สวัสดีครับ